นั่นกระต่ายตัวใหญ่มาแล้วจ้า
กระต่ายล่อผักชีแล้ว
กระต่ายล่อผักชีแล้วจ้า
มีกลุ่มพอละ
เอาให้พอเอาให้พอ
เนี่ยสวนเราเองอะกลัวอะไรล่ะ
สวนเราเอง
สวนเราเอง
ใช่
ไม่มีใครด่า
ใช่
<laughs> ด่าตบปากแตกเลย
<laughs>
<laughs> ดุเว้ยดูโว้ยคุณว่าคุณ
ไม่ใบกินเกลี้ยง
ก็ใช่ไงโอ้โหช่างมันช่างมันเดี๋ยวมันจะได้ออกลูก
<laughs> ใบกินเกลี้ยง ยิ่งกว่ากระต่ายอีก
เออขึ้นไม่ทันเลยอ่ะ
ขึ้นไม่ทัน
ออกแล้วลูกมันออกแล้ว
โอ
พี่มันออ้กลูกแล้วนะพี่ดูดีๆมีลูกอ่อนละ
หน่อยๆน่ะ
อือฮึ
นี่รอป้า
มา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 ส้มสวนกระต่ายตัวที่สอง
กระต่ายตัวที่สอง กระต่ายตัวที่สอง
นี่ ได้แล้วไม่มีผักชีกิน
<laughs>
นะวันนี้นะเดี๋ยวมันแก่นู่นจะถกไปแค่สองสามต้นเนี่ยก็เยอะแยะแล้วหนูดิ
กระต่ายตัวที่สองกินแล้วเขาสวนพี่น้อง
ดูดิ
เมื่อคอยอบผักคอยอบหมูกรอบเอง
บ่กรอบบ่
กรอบสิ
อ่ะฮะ
สั่งให้ทำให้หน่อยนึงไม่ทำให้เลย
เขาว่า ต้องให้เขาต้องให้น้ำส้มน้ำส้ม
อ่ะ
บ่
เขาบอกต้องเฮ็ดใส่น้ำส้ม
ใช่ต้องทาหนังมันแล้วก็ผึ่งไว้ทั้งคืนต้มอ่ะนะ
ไม่เห็นต้องทำเลยพี่นัน
ไม่ถ้ามีหม้อนี่ไม่ต้องทำแต่ถ้าเราไม่มีหม้อเราต้องทำ
ทำเข้าไปอบเลย
ผักแป้นผักแป้นผักแป้น
เอาแช่น้ำส้มไว้
เออพี่ไม่ได้แช่
ผักแป้นต้อง
เดี๋ยวมันไม่พอ
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ทาเฉยๆพอง
หนูก็วาง15 นาทีแช่ไว้ 15 นาที
อืม
อ่ะพี่ก็เห็น
น้ำส้ม
ไม่ต้องแช่
เขาเฮ็ดจังซี่วันดีเขาต้มแล้วเขาก็มาหมักจังซี่นะเขาก็ต้ม
อ่ะฮะ
กินแล้วกับเขาส้มสวนกันตัวพี่น้อง
หนูเบิ่งแล้วหนูอบหมกว่านแซ่บแม่ผัวก็กินแซ่บ
ใช่ดูที่เนี่ยได้ผักชีไปกินนี่เห็นไหม
ได้ทั้งผักชีได้ทั้งคะน้า
บ่เผ็ด บ่กรอบเลย
เดี๋ยวจะเอาคะน้าด้วย
บอกของหนูกรอบ
พี่ก็ไม่ให้ต้มมาโลด
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจะไปทำหมูกรอบเอง
เสยแล้วจนเบิด
กรอบพี่เอาไป
อ่ะฮะ
สั่งเขาทำเขาก็ไม่ทำให้
ล้างขูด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 เอาเกลือลง
เขามีหม้อเราไม่มีหม้อ
อ่ะฮะ ป้าขอสิพาไปเบิ่งพี่คอยบันนี่ป้า มา
อ้าวนี่ถุงนี่
นะ ให้เอาถุงมาให้ด้วยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะมาตัด
ไม่เอาอันนี้ใส่เดี๋ยวนั่นเขาไปใส่ถุงใหม่
จิ้มละเดินพุ่งเหยิด
<laughs> ไปเดินไปดูพริกกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดินไปก็อยากจะ
เอาว้าว
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
มาวันนั้นมันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เห็นไหมดูเม็ดมันดิ
ไม่พริกอันนี้เม็ดมันเยอะจริงๆพริกอันนี้มันดกเนี่ย
ไหน โอ
เขาบอกว่าสวยตรงนี้
้
เนี่ยโมหรือบ่โม
เขาสวยมาก
ขี้โมบ่
อ๋อพริกเม็ดไอเนี่ยนะ
รู้ไหมได้กี่กิโลเนี่ยต้นเราเป็นโลแล้ว
ละ มาเบิ่งใกล้ๆเนี่ยปานหน่วยกล้วยนะเขามาเบิ่งใกล้ๆบ่ได้ขี้โมยายไพวันบ่ได้ขี้โม
แล้วมือนั้นคือบ่เห็นในนั่นวะ
ไม่อันนี้มันพริกพวงไงเขาเรียกพริกพวง
มันเผ็ดนะเนี่ย
เผ็ดโอเคเลยวันนี้เอาไปกินพี่เวลาตีเก็บเขียวๆไปกินเผ็ด
โอ้โหขนาดไอ้วันนี้ซาตรงมา2 เม็ดยังเผ็ดเลย
นั่นแหละนั่นแหละเผ็ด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 
นั่นหาว่าข่อยขี้โมข่อยบ่ได้ขี้โม
โอ
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องกลัวพ้ริกอันนั้นไม่มีกินอันนี้ก็มีกินโอเค
โอ้โหงามขนาดเลยอ่ะ
ตำน้ำพริกกะปิหอมนะดูนะ
อือหือ
โมหรือบ่โม
โบโมพ่อแม่พี่น้อง
ไม่โม้ละ ไม่โม้ค่ะ
มาขโมยของไพวันกลับบ้านกัน โอ้โห
เพิ่นว่ายายไพวันขี้โมยายไพวันบ่ได้ขี้โมพี่น้อง
โอ้โห
เออ
ตั้งเป็นเมือนจนลูกรำคาญแหละ
ลูกเดินหาเรื่องพยาบาลเดินหาลูกก็ไม่รู้เพราะลูกก็ทำงานเนอะเดินนอน
ไพวันเดินหา ลูกนอนยายไพวันก็จะกับข้าวไปส่งกดออดเขาลูกรำคาญ
ไม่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 เข้ามากินบ้านเรากินเสร็จเขาไปนอนบ้านเขา
อืมไม่ต้องทำเนาะ
เออ
ไม่ต้องเลอะครัว
ว่างเลยเขาเนี่ย
อีกประมาณ3 อาทิตย์เห็นกบเขาเราให้ฟังก็เริ่มแล้ว
อีก3 อาทิตย์เดินว่าเริ่มแล้วเนาะ
อ่ะฮะ
อ่าฮะแต่ไม่เสร็จไม่ทันนะสิงหาไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
เออ
นอนบ้านแม่ไปดิ
ยังไม่มาต้องบ้านเสร็จก่อนค่อยมา
ยังไม่มา อืม
นี่เฮ็ดเอาเรื่องใหญ่ขึ้นกันเนี่ยหลายตังค์ขึ้นกันนะเนี่ย
อ้าวโห
โอ้ยไม่แพงพอโยโย่เป็นคนซื้อไม่
หกพันไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
6,000ไม่อยู่
ไม่ถึง6 ปีเพราะว่าสังกะสีเรามีอยู่แล้ว
เออ อ๋อไอ้นี่มีอยู่แล้ว
ซื้อแต่ไม้
อ๋อนั่นเป็นสังกะสีป่ะ
ไม้
อ่ะฮะ
สังกะสีเฮ็ดยังไงเลยยิ่งยิ่งยิ่งเอาบ่
เขาก็มีแนวยิ่งเขาแล้วเนาะเจ้าก็เบาไป
อ่าฮะ นี่รถของใครน่ะของ
ก็ข้างบ้านเขามีทุกอย่าง
บ้านเขามีเองเหรอ
มีเองทุกอย่าง
เขาให้หมดเลยใช่ไหม
เขาทำให้หมดน้ำมันเขาเติมเอง
อืมแต่ว่าทำไอ้นี่เราจ่ายใช่ไหม
อันนี้เราทำเราก็จ่าย
อืม
ทำให้เขาแต่เราจ่าย
เนี่ยเอาเรื่องขึ้นกันนะเนี่ย
อืม อ่าวันนั้นกบขึ้นไงหลังคา
กบขึ้นหลังคาเลยนะกับโยโย่
ทำสองคนผมเมีย
แดดแดดร้อนๆเออ
กบสู้เลยอ่ะแบบต้องทำอ่ะเนาะผัวทำเราก็เหมือนพี่นะก็ต้องไปช่วยเซฟเห็นมาสงสารเนาะ
<laughs> อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้เราไม่ได้พูดดีกับใคร
โอ้กบขึ้นไปทั้งหลังคาเนี่ยนะ
ขึ้นไปทั้งหลังคา
โอ้ย
อื้อหือเหนื่อยโอ้โห action โอ้โห อื้อหือโอ้พอแล้วพี่พอแล้ว
ก็ดีนะเอารถจอดเข่าได้อีกนะเนี่ย
ปาประยุทธ์
นะไปว่าเรารถจอดเข่าได้เนี่ย
รถอยู่ในหารสองคันเหรอวะคุณจะมาจอดมัน
หลังคาเพิ่นก็หลังคาบ้านข่อยพ่อปันกัน
อือฮะ
หลังนั้นจะรื้อเนาะ
หลังคาบ้านเขา
หรือ
รื้อไม้ก็ทิ้งเลยใช่ไหม
ก็บ้านข่อย
เขาจะเอาไม้นั่นแหละมั้ง มาแปะตรงนี้
อ๋อ เพราะไม้มันยังดีอะเนาะ
ไม้อย่างดี
เขาก็จะให้เป็นแนวสีเดียวกันเลยไงอืม
ใช่อือฮะ
มันก็ผุมาแล้วนั่นน่ะนะ
ผูหมดหลังคาก็ผูหมดแล้วพี่
เออ
ก็หลังคาบ้านเขาคือหลังคาบ้านคอยนั่นน่ะพ่อปันกันหลังคาหลังเขาเนี่ย
เออผูคือกันผูคือกัน
เออ
พายุจะมาอีกแล้ววันดีว่ายังบอกขึ้นดอกแย่วันนี้พายุจะมาอีกว่าสั่น
บอกว่าต้องเอาคืนเดี๋ยวมันจะมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
วันศุกร์นี่อีกแล้ว
อ้าวเราว่าจะมาทำคลิปอยู่เสาหน้ากันเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ให้แดดๆก่อนสิ
เออแดด
แดดยังไม่มีเลยเข้าไปให้อบทำไมแล้ว
เข้าไปอยู่ในเนี้ยแล้วก็
แล้วพี่มีหนูมีที่ทา เสาหน้านะ
อืมเอามา
หนูมีครีมนะ
เออเอาครีมมา
หนูซื้อไว้อะไรไว้เตรียมของหนูที่จะไปโอลาฟนะ
เนี่ยแล้วเรามาอยู่ในนี้กันที่ว่านุ่งกระโจมอกกันถ้าถึงก็มีการนุ่งกระโจมอกกันแล้วก็โอ้โหเหงื่อแตกออกมาเลยโคตรดีเลย
ไม่ใช่เราแตกแล้วหามออกมาเลย
ไม่ต้องหามที่เราจะมีไอ้นี่ด้วยสมุนไพรมาด้วย
อ่ะฮะ
เออเอาลูกประคบมาเออ
อ่ะฮะ นี่พี่น้องบ้านหลังน้อยๆถ้าแดดออกนี่ฮ้อนยังเตาอบ
แล้วก็ โอ้โหเข้าไปวันนั้นอึ้งเลย
เพิ่นจะไม่เฮ็ดเศร้านากันเพิ่นว่า
อึ้งเลย
เอาหมูไปตากแดดข้างในแป๊บเดียวหมูแห้ง
โอ้โอ้โอ้จริงๆไม่ต้องไปตากตรงไหนเลย
ก็ใช่สิทำหมูแดดเดียวทำไส้กรอกนี่แป๊บเดียว
ใช่ใช่เนี่ย
เดี๋ยวกับเตาอบ
แมลงวันก็ไม่ต้องกลัวค่ะ
อ่ะฮะ
อ๋อดีหลายเนี่ย
ดีหลาย
ใฝ่ฝันอยากมีมั่งนะที่บ้านอ่ะ
อ่ะยกไป
โอ้ เพราะว่ามีไม้ไงแต่นี่
<laughs>
ถ้าแรงมันแพง
พูดถึงอะพี่อะ
ค่าแรงมันแพง
บ้านพี่อะเซฟอะไม้มีเยอะแยะ
เยอะเยอะตอนนี้เลื่อยไว้เยอะเลย
บ้านพี่อะไม้เยอะแยะ